สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง networking นะคะ การที่เราเข้าไปในห้องห้องหนึ่งอะค่ะ ที่มีคนเต็มไปหมดเลยอะค่ะ มันอาจจะกดดัน แล้วทีนี้ยิ่งต้องพูดภาษาอังกฤษอีก ยิ่งกดดันเข้าไปอีกนะคะ วันนี้จะมาคุยกันว่าเราสามารถที่จะนำ tip trick ต่างๆอะค่ะ เพื่อให้เราใจเย็นลงนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปคุยกับแต่ละคนนะคะ ยังไงได้บ้าง แล้วยิ่งถ้าเป็น introvert นะคะ tip trick วันนี้จะมีประโยชน์มากเลยนะคะ introvert ก็จะเป็นคนที่อาจจะไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดออกมานะคะ อาจจะเป็นคนที่เงียบๆหน่อยนะคะคำว่า network หมายความว่าเราจะต้องเข้าไปคุยนะคะ engage ในเรื่องของ conversation ต่างๆ กับคนที่เราอาจจะเป็นคนแปลกหน้าเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะอยู่ใน organization ใกล้เคียงกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปคุยกับเขา หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นลูกค้าหมดเลยนะคะ อันเนี้ยเราจะเรียกว่า networking แล้วทำไมคนเราถึงควร network บ้างถูกไหมคะ แน่นอนมันสร้างโอกาสสร้าง opportunity เยอะเลยนะคะ การที่เราเข้าไปเราอาจจะคนเจอคนที่สามารถที่จะเป็น future boss เราได้ หรือแม้กระทั่งอาจจะนำประโยชน์ต่างๆ มาให้เราได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเจอเพื่อนใหม่ก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ตื่นเต้นง่ายกับการที่เราไปพูดคุยกับคนแปลกหน้า ทางพาวแนะนำเลยนะคะ ให้เตรียมคำถามไปก่อนนะคะคำถามที่เราสามารถที่จะถามคนอื่นซ้ำๆได้นะคะ เนื่องจากหลังจากที่เราถามแล้ว เขาจะเริ่มตอบคำถามเรามาทีละข้อทีละข้อ แล้วเราก็จะใจเย็นนะคะ เราก็สามารถฟังที่เขาตอบ แล้วก็หาคำถามใหม่ได้นะคะสำคัญมากทำการบ้านนะคะ ถ้ามีโอกาสก็คืออาจจะ research นิดนึง อีเวนต์นั้นมี Facebook Page ไหม Facebook Page เราอาจจะเห็นใครที่เขียนว่าจะจอยใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งเราอาจจะนำชื่อของแต่ละคนไปดูใน LinkedIn นะคะว่าโอเคเขามี interest อะไรต่างๆ บ้าง เพื่อที่เราจะดูว่าเรามี common interest กับท่านไหนบ้างก่อนที่จะเหยียบเข้าไปในอีเวนต์ก็ตามนะคะ อีกอย่างที่อยากจะแจ้งไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทุกคน คนคนหนึ่งอะค่ะ เวลาที่เราไปคุยกับคนคนหนึ่งให้เราเตรียมอย่างน้อย สองถึงสามคำถามนะคะ เพื่อที่จะคุยกับเขาให้ให้เรามี engagement เบื้องต้นนะคะ แล้วมันจะทำให้เพียงแค่ สองถึงสามคำถาม จะทำให้ conversation flow เลยนะคะ มีตัวห้ามนะคะวันนี้ห้ามถามคำถามในหนึ่งสองถึงสามคำถามนั้น ห้ามเป็นคำถาม yes or no นะคะ อย่างเช่น Are you enjoying the event today? คำตอบง่ายๆเลย yes ไม่ได้ทำให้มันมี engagement ต่อจากนี้นะคะ ให้มีคำถามที่ มีจะจะต้องมีคำตอบที่เป็น relevant มากกว่านี้ ที่จะเป็นคำตอบที่เขาต้องตอบมาเป็น sentence แล้วการที่เรารู้ว่าเขาจะตอบมาเป็น sentence อะค่ะ แปลว่าเราต้องถามไปเป็น open question open question จะมีพวกเริ่มต้นด้วย why how นะคะ what อะไรต่างๆ อย่างนี้นะคะ เราสามารถถามออกไปได้เลย ยกตัวอย่าง What's been your highlight of this year? What projects are you working on right now? What exciting opportunities are on the horizon for you right now? How did you get into your profession? What challenges do you feel the industry is currently facing right now? หลังจากที่เขาตอบคำถามมานะคะ ที่สำคัญเลยเราจะต้องฟังฟังคำตอบ ฟังว่าเขาตอบอะไรเพื่อที่เราจะมี follow up question นะคะ แต่คำถามทั้งหมดที่เราเพิ่งถามไปนะคะ ก็จะเกี่ยวกับตัวเขานะคะหนึ่งเลยเขาได้เข้ามาในงานที่เขากำลังทำอยู่ยังไงได้บ้างนะคะ ตอนนี้เขาเจออุปสรรคอะไรบ้างนะคะ แล้วอยู่ในอยู่ในทำนองนี้ เขามีอะไรที่กำลังตื่นเต้นนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่อะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราฟังคำตอบเขาแล้ว เราก็มี follow up question ได้เลยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเขาพูดถึงว่าเขามีโปรเจกต์ใหม่ แล้วโปรเจกต์นั้นค่อนข้างจะมี struggle อะไรต่างๆนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ flow นะคะ เราสามารถสอบถามกลับว่า You mentioned your current project is currently struggling in a few factors. How is it going now, and what are some more challenges are you currently facing? Oh, you play badminton? Oh, so do I. Where do you normally play? I love cooking too. What's your favorite cuisine? You mentioned you like to go camping. Do you normally go over the weekends? ที่สำคัญนะทำให้มันง่าย เพราะว่าอย่างที่เรามี follow up question นะคะ แน่นอนคนที่เราคุยด้วยนะคะ มันคือ network มันเป็น two way communication เขาก็จะมี follow up question เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เขาพูดเสร็จอะค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะสอบถามกลับมา How about you? What about yourself? ซึ่งหมายความว่า แล้วคุณล่ะ เป็นไงบ้าง ให้จำไว้ว่าทุกๆคำถามที่เราถามไป ถ้าในกรณีที่มีคนถามเรา เราก็ต้องตอบได้ เพราะว่าเขาก็ต้องถามเรากลับเหมือนกันนะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้มันง่ายนะคะ make it easy ทำให้เราสามารถที่จะตอบกลับได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น What are your highlights this year? อันนี้คุณก็ตอบได้ คุณกำลังทำหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วสิ่งที่ตัวพราวเองชอบมากเลยเวลาไปอีเวนต์ต่างๆ แล้วเจอคนก็คือเวลาที่เจอคนที่ honest นะคะ genuine นะคะ ก็คือคนที่ไม่ได้ acting เยอะว่าโอเคเขาเตรียมสคริปต์อะไรต่างๆ แต่ว่าคือเขาเป็นตัวเองเลย ซึ่งเขาจะโชว์ง่ายๆเลย แล้วทางคนที่เป็น introvert ก็สามารถโชว์ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็นนะคะ เราสามารถพูดไปว่า I'm not good at breaking the ice, so allow me just to introduce myself.
I'm not gonna pretend that I have a fancy icebreaker introduction. I'm just gonna introduce myself. ก็จะประมาณนี้นะคะ แน่นอน be yourself เป็น number one tip ของวันนี้เลยนะคะ แล้วจำไว้ว่าทุกๆคนในอีเวนต์นั้นก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ไม่มีคนไหนไม่ตื่นเต้นแน่นอนนะคะ ให้มองว่าเป็นอีเวนท์ที่เราอาจจะไปเจอเพื่อนใหม่นะคะ ที่อาจจะเป็น lifelong friend ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ไปกินอะไรอร่อยๆนะคะ แน่นอนอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของไปการไป networking แน่นอนนะคะ แล้วคุณล่ะ ถ้ากำลังเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่เป็น network workshop อยู่พอดีเลย แล้วในนั้นทุกคนที่เห็นอยู่อะค่ะ สามารถเป็นลูกค้าของคุณนะคะ คุณจะ break the ice ยังไงนะคะ จะเข้าไปแนะนำตัวเองยังไงนะคะ ยังไงลองมาแชร์กันได้เลยนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นด้วยนะคะ ยังไงหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ในเรื่องของ networking นะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปของ Praowerly Channel วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเอปหนึ่งค่ะ